พันธกิจเรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร
สรุปข่าวประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม 2564 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นายสุกิจ คุดคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ 4/2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ชั้น 3 ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับมอบหมายเป็นประธานการประชุม ในการประชุมมีการพิจารณาการรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และพิจารณาร่างการประเมินผลโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา เพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการ วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เวลา 14:30 น.นายสุกิจ คุดคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ 7/2564 ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายศักรินทร์ ทุ่มเสน ปลัดจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุม และในการประชุมมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายสุกิจ คุดคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 2/2564 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ผ่านระบบซูม เพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม